บางคนเมาแล้วก็เซแบบจิน บางคนเมาแล้วก็ชอบพูดภาษาอังกฤษ
แล้วเวลาดี้เมาดี้เป็นไง
อยากรู้ก็ต้องลองเองดิ
นี่กลิ่นคนนอกใจว่ะ
ไม่น่า พี่พายถึงได้กลุ้มใจอะ
มาเต้นฟรีกันนะครับ
ฮะ อะไรแล้วคะ
มาเต้นฟรีกันนะครับ ไม่สั่งอะไรดื่มเลยอะ
อยากกินจินนะคะ
เอ้ย
ขอจินโทนิกแก้วหนึ่งค่ะ
ตกใจหมด เอาด้วยค่ะ
What the fuck? อะไร
I cannot take it anymore.
โอ๊ย ตั้งสติหายใจเข้าลึกๆ พูดตามเรา
What should I say?
ไม่ใช่แฟนเรา
ไม่ใช่แฟนเรา
แฟนลูกค้า
เออว่ะ
โอ๊ย ทำไมหนักนี่วะ โอ๊ย โรงแรมที่ใกล้ที่สุดที่เดินได้ก็มีแค่นี้แหละ
กลับบ้านเถอะ เราขับไหว แต่ ไทดี้เก่งนะ กินตั้งเยอะ ทำไมไม่เมาอ่ะ
ใครบอก
บางคนเมาแล้วก็เซแบบจิน บางคนเมาแล้วก็ชอบพูดภาษาอังกฤษ บางคนเมาแล้วก็ชอบร้องไห้
แล้ว เวลาดี้เมาดี้เป็นไง
อยากรู้ก็ต้องลองเองดิ
สามารถรับชม UnlimitedLoveTheSeries ได้ทาง YouTube MGI BEYOND ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบ นาฬิกาและรับชมเวอร์ชัน UNCUT บน onegrand.vip เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาเท่านั้น